การมาสำรวจครั้งนี้เราก็เจอลูกปัด ในบริเวณเนี่ยลูกปัดหนัก มากันหลายคนครับที่มาเดี๋ยวนี้เขาตายไปกันหมดแล้วเหลือแต่ลุงล้อม
เสียงนี้ที่ดังคือเสียงก้องดังจากบ้านวังหาดเสียงร้องของประวัติศาสตร์
ที่นี่นะครับ เป็นเด่นของเก่า ที่มาขุดค้นพบลูกปัดแล้วก็หยก แล้วก็ขวัญ เป็นเป็นเครื่องมือเหล็ก สกัด จะมีขึ้นตั้งแต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนี่จนถึงถึงเด่น ตรงนี้โดยมากจะเจอลูกปัดเยอะ ไปข้างข้างบนนั้นจะเจอหยก ที่เป็นกำไลหยกนะครับ แล้วก็ ขุดไม่กี่หลุมก็เจอเลยเจอจากนั้นมาก็ไม่ขุดอีกพักก่อน จะให้กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็จะขุดค้นหาที่จะได้ของดีๆกลับ จะขุดโดยลำพังก็ จะของจะเสีย ก็เลยพักขุดกัน นับตั้งแต่นั้นมาเราก็เพิ่งจะเข้ามาสำรวจกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง มาวันนี้ก็ ก็มาที่ดินของเก่านี่แหละเนาะ แล้วเราก็จะพากันขึ้นไปข้างบน ไปหาจุดร่องรอยที่เราได้ หยกปิ่นผม ที่ไปอยู่ในมิตรภัณฑ์จะไปดู ที่มุ้งที่มันอยู่นะครับ เราจะเดินขึ้นไป ตรงนี้เลยครับขึ้นไปที่ว่ามุ้งที่เจอ เจอหยกครับที่เอาไปไว้ในมิตรภัณฑ์ เดินขึ้นไปตรงนี้เลยนะไปถึงตรงนั้นจะจะมีหลุมอยู่
เคยสำคัญสรร คำหลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า
อีหลุมนี่แหละครับที่เจอหยกที่เก็บไปไว้ในมิตรภัณฑ์นะครับอีหลุมนี่แหละ มากันหลายคนครับที่มาเดี๋ยวนี้เขาตายไปกันหมดแล้วเหลือแต่ลุงล้อม ก็เลย วันนี้มาสำรวจ เลยพาทีมวิจัยมาสำรวจหลุมที่เจอหยก ที่เป็น เป็นกำไลเนาะ เป็นกำไลหยกที่มีลูก กระดิ่งห้อยครับเจอเจอหลุมนี้ครับ
อ๋อกระพวนสำริดอ่ะ
อ่ากระพวนสำริดนั่นแหละ
อ๋อที่เป็นตุ่มๆ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อกระพวนสำริด
กระพวนสำริด นี่แหละครับหลุมนี้ แล้วก็เจอทั้งเหล็กทั้งอะไร อีกหลุมเนี่ย นี่นี่นี่ก็เจอ แล้วก็เจอเหมือนกันเจอหยกที่แล้วที่ที่มันหักไปนั่นที่มันแตกไปนั่นน่ะขุดโดยที่บ่ได้ระมัดระวังนึกว่าจะไม่มีของข้างในขุดแล้วก็ง้างขึ้นขุดแล้วสับก็ง้างขึ้นมา พอเจออะไรแตกไปเสร็จแล้วทีนี้พอได้เจอแล้ว เบามือขึ้นมาเลยได้เห็นอะไรเป็นวงหน่อยก็ค่อยๆเลยทีนี้หนึ่งได้เป็นชิ้นสวยๆงามๆไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ครับ การมาสำรวจครั้งนี้เราก็เจอลูกปัดตรงที่ จุดที่หลุมที่เขาลักลอบขุดไป แล้วก็ลูกปัดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
เสียงนี้ที่ดังคือเสียงก้องดังจากบ้านวังหาดเสียงร้องของประวัติศาสตร์บ้านวังหาดลุ่มแม่ลำพัน แผ่นดินที่นี้พันปีหมื่นปีผ่านผ่าน ร่องรอยผู้คนสำคัญ สร้างสรรค์ซึ่งภูมิปัญญา ขวานหินมากมายลูกปัดกำไลเตาไฟล้อมเหล็ก หอกดาบฝังดิน
ครับ ที่มานอนขุด กลางคืนก็ฝันกับหลวงตาเน้นหลวงตายือ มาเข้าฝันบอกว่ามีลูกแก้วอยู่จุดนี้นะครับที่หลุมลึกๆนี่ครับ ขุดจริงเจอจริงๆนะครับ พอเจอแล้วตอนพักบ่ายก็กลับบ้าน พ่อก็ได้เอาติดถุงเสื้อกลับบ้านไม่ได้แวะเอาไว้ที่วัด พอไปถึงบ้าน ประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงครับ พ่อเป็นไรไม่รู้ขึ้นมา พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล เพราะว่ามันนึกได้ว่าพ่อบอกว่าลูกแก้วอยู่ตรงเสียเอากลับคืนมาไว้วัด พ่อหายอย่างปาฏิหาริย์ครับหมอตรวจอะไรไม่เจอ
เส้นทางการค้า แลกเปลี่ยนเงินตางอกเงยหลักฐานโบราณผ่านเลยเราเคยสำคัญสรร คำหลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า บ้านด่านลานหอยถิ่นเก่า ยังเฝ้าสอนใจให้จำช่วยกันรักษา แหล่งภูมิปัญญาข้าล้ำเหล็กแก่งแหล่งอารยธรรม ฟังแม่รำพัน รำพึง หลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า บ้านด่านลานหอยถิ่นเก่า ยังเฝ้าสอนใจให้จำช่วยกันรักษา แหล่งภูมิปัญญาข้าล้ำเหล็กแก่งแหล่งอารยธรรม ฟังแม่รำพัน รำพึง